สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา พาทุกท่านนะครับปลูกต้นไม้กันนะครับ วันนี้เป็นต้น บัวบกโขดนะครับ หน้าตาก็หัวของ บัวบกโขดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ ปลูก เจาะกระถางกันเลยทีเดียวนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับก็คือ กระถางนะครับก็คืออ่าเป็นแก้วเซรามิกนะครับลวดลายต่างๆตามที่ท่านต้องการนะครับ อันนี้ผม <coughs> ขนาด สองนิ้วครึ่งนะครับ ประมาณ หกจุดห้า เซนนะครับ ประมาณ หกจุดห้า เซน หัว ของผมก็ประมาณ ห้าจุดห้า เซนนะครับ เหลือไว้ประมาณข้างละครึ่งเซนนะ ถึงหนึ่งเซนนะครับ ก็จะ ให้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ มาร์กจุดก่อน ผมจะใช้วิธีการ ตอกแบบง่ายๆนะครับ ตอกค่อยๆไป นะครับ อันนี้ตอกเพื่ออะไร ตอนนี้ตอกตอกเพื่อมาร์กจุดไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอได้จุดแล้วนะครับ ก็ใช้ หัว สว่านนะครับ หัวไขควงนะครับ ปากแฉกนะครับ ที่มีลักษณะแหลมๆนะครับ อย่างนี้ นะฮะ ก็ค่อยๆตอกลงไปนะครับ ไม่ต้องตอกแรงมาก เอานะครับ ตอนนี้เราก็ เจาะรูไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้รูแบบนี้นะครับ อ่า ด้านในก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำ เศษอิฐนะครับ หรือเศษหินเนี่ย ใส่ลงไปด้านล่างนะครับ ใส่ลงไปด้านล่างเพื่อที่จะไม่ให้ ดินที่เราจะใส่นะครับ ร่วงหล่นลงไปด้านล่างนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการ ใส่ ดินนะครับ ดินที่ผมนำมาปลูกนะครับ เป็นดินที่ เอาไว้ปลูกแคคตัสนะครับ ดินปลูกแคคตัส นะครับ ดินใบหมากก้ามปู ดินหินภูเขาไฟนะครับ พีทมอสทรายหยาบ ดินญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ ต่างๆนะครับ ก็ เราก็ จะมาใส่ ดิน นะครับ อ่า ดินนะครับก็จะมีส่วนประกอบต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นดินที่เหมาะมากกับการปลูกพวกแคคตัสปลูกกับไม้โขดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตักดินใส่ลงไปนะฮะ ใส่เยอะไหมนะครับก็เหลือไว้ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ถึงจะถึงปาก อ่า อ่าประมาณสองเส้นนะครับ ก่อนที่จะถึง ด้าน ปากขวดปากแก้วนะครับเราก็เอามาวัดดูนะฮะ เมื่อวัดดูแล้วให้พอดีนะครับ อันนี้ก็จะต่ำไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องการโชว์หัวนะครับเราก็ เพิ่มดินลงไปนะครับ โอเคนะครับสักประมาณเท่านี้นะครับเราก็ ขออีกนิดนึงแล้วกัน นะครับวางหัวลงไปนะครับ เมื่อวาง หัวบัวบกนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ ใส่ดินลงไปรอบๆนะครับ ความจริงแล้วเนี่ย ระยะห่างของด้านขอบกระถางเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณที่ หนึ่งเซนติเมตรจะพอดีนะครับเพราะอะไรเพราะว่า เพราะว่าอ่า ด้าน รอบที่เราจะเหลือตรงนี้เราจะโรย อีเจ้าเม็ด หินนะครับโรยหินหรือโรย อุปกรณ์ต่างๆดินเผาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ ที่จะตกแต่งให้สวยงามนะครับ ในที่นี้ผมก็จะมี ดินเผาเม็ดเล็กๆนะครับเป็นไซส์ ไม่กี่มิลนะครับใส่ลงไปด้านรอบข้างของ ของเจ้าบัวบกโขดนี่แหละนะครับก่อนที่จะใส่ลงไป ผมก็จะทำการ อัดดินลงไปหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้มีช่องใส่ ตัว เจ้าเม็ดอันนี้เม็ด ดินเผานะ จะได้มีความดูและสวยงามนะครับ ถ้าดูแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ไม้ก็จะหัวใหญ่ไปนิดนึงนะครับ นะ เสร็จแล้วนะครับอ่าหน้าตาประมาณนี้ มองด้านข้างก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วโรยนะครับโรย เจ้าเม็ดดินเผาลงไปด้านข้าง นะตัวเนี้ยช่วยทำอะไรช่วยทำให้อุ้มน้ำนะครับ ทำให้น้ำเนี่ยมันไม่ระเหยออกไปง่ายนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็โรยลงไป เพื่อ ไม่ให้ หัวโขดเนี่ยหลุดออกมานะครับ แล้วก็ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมนะ จะใช้เม็ดสีอื่นเป็นสีดำก็ได้เป็นสีขาวก็ได้ แล้วแต่ท่านมีนะครับท่านก็สามารถโรยลงไปได้นะให้เพื่อความสวยงามนะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะตกแต่งอาเกลี่ย เม็ดให้มัน สวยงามนิดนึงนะครับ นะ ผม หาอุปกรณ์อ่าอาจจะเป็นพลาสติกหน่อย นะครับ ปกติแล้วเขาก็จะใส่ให้ เสมอปากแก้วนะครับ ปากภาชนะของเรา ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่า เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เราก็จะได้ น้อง บัวบกโขดนะครับ ที่มี เมล็ดดินเผาอยู่ บริเวณรอบๆสวยงามแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ดำเนินการ นะปรับกล้องนิดนึงนะครับ เราก็จะดำเนินการทำอะไรต่อ เราก็จะรดน้ำนะครับรดน้ำ ให้กับน้อง เพื่อ ให้น้องเจริญเติบโตนะครับ ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ เพื่อให้น้องเจริญเติบโตนะ นะฟอร์มน้องก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้โอ้โอ้โอ้นะครับ อ่า โอเคนะฮะ ก็ ถ้าน้องงอกออกมาก็จะมีการงอกขึ้น ด้าน ด้านหลัง เนี่ยนะครับงอกออกมาก็จะมีใบงอกขึ้นสวยงามนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า อันนี้ก็เป็น น้อง บัวบกโขดนะครับที่เราได้ปลูกทำการปลูกเมื่อวานนี้นะครับแต่เมื่อคืนนะครับฝนตกหนักเลยทีเดียวนะครับ น้องๆก็ ชุ่มฉ่ำนะครับเต็มไปด้วยน้ำนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยครับ อ่าก็จะมีหลายทรงหลายไซส์นะครับที่ ทำให้ ชมกันนะ อันนี้เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกหนักจริงๆนะครับ น้องดาวล้อมเดือนก็ ตรงนี้นะครับเป็นการทดลองปลูกด้วยน้ำนะครับยังไม่ได้ใส่ดินนะครับก็ ก็ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ลงมาที่ด้านล่างนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น ก็เป็นน้องๆนะครับ มาชมด้านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้องๆที่เอาลงดินเตรียมไว้นะครับ เพื่อที่จะ เอาใส่กระถางต่อไปนะครับ ตอนนี้รอให้น้อง ใบงอกก่อนนะครับ ก็เลยเอาฝากไว้ เอาฝากไว้กับต้นอ่า ต้นดอกแก้ว ต้นพี่แก้วนะครับ อ่าก็มีหลายไซส์นะครับที่ที่เตรียมไว้นะครับ ในนี้นะครับก็เป็นตัวทดลองเหมือนกันนะครับ ทดลองว่า เอาใส่ไว้แล้วก็ให้ควบแน่นในในกล่องใน ในพื้นที่ปิดเนี่ยมันจะเล่นง่ายออกง่ายกว่ากว่าหรือเปล่านะครับ อ่า นะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปชมอีกที่หนึ่งครับ อ่าอันนี้ก็คืออีก ที่หนึ่งนะครับที่ ปลูกไว้นะครับเมื่อวาน นะฮะก็จะอยู่บริเวณนอกหน้าต่างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ